สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำที่ 4 กันยายน 2568 ค่ะสำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำทำสถิติสูงสุดใหม่ All Time High ที่ 3,578 เหรียญ ขณะที่ Gold Future ทะลุระดับ 3,600 เหรียญ โดยเมื่อคืนนี้ได้แรงหนุนจากตัวเลขการจ้างงาน Job Opening ที่ชะลอตัวลดลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ 10 เดือน เหลือเพียง 7.18 ล้านตำแหน่ง ส่งผลให้ตลาดคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐ มีแนวโน้มที่จะลดดอกเบี้ย นอกจากนี้ยังมีปัจจัยสนับสนุนจากการที่ธนาคารกลางทั่วโลกเพิ่มการซื้อทองคำอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการเคลื่อนย้ายเงินทุนจากพันธบัตรเข้าสู่ตลาดทองคำมากขึ้น อย่างไรก็ตามกองทุน SPDR ได้ขายทำกำไรออกมา 6.3 ตันเมื่อวานนี้ ทำให้ปัจจุบันถือครองทองคำที่ 984.26 ตัน โดยในเดือนกันยายนนี้กองทุนทองคำ SPDR มียอดซื้อสุทธิรวม 101.74 ตัน คืนนี้ต้องจับตาตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ ADP Non-Farm และตัวเลขการว่างงานรายสัปดาห์ ซึ่งคาดว่าจะเป็นปัจจัยผลบวกต่อตลาดทองคำ ด้านค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลง 0.25% มาอยู่ที่ 98.14 จุด ทำให้เงินบาทแข็งค่าขึ้น 10 สตางค์ จาก 32.40 บาท มาอยู่ที่ 32.30 บาทต่อดอลลาร์ ส่งผลให้ราคาทองคำในประเทศถูกกดดันเล็กน้อย ลดลงจาก 54,300 บาท มาที่ 54,150 บาท แต่ผลรวมยังคงปรับขึ้นตามราคาทองคำโลกได้ดี ขณะที่สถานการณ์เศรษฐกิจและการเมืองในประเทศยังคงไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อราคาทองคำและค่าเงินบาท วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ภาพรวมทางเทคนิค ราคาทองคำยังคงอยู่ที่ทางขาขึ้นที่แข็งแกร่งตลอด 5 วันที่ผ่านมา โดยทำสถิติสูงสุดใหม่ All Time High ต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 ที่ราคา 3,578 เหรียญ ประเมินกรอบระยะสั้นวันนี้อยู่ที่แนวรับ 3,500 ถึง 3,480 เหรียญ และแนวต้านที่ 3,550 ถึง 3,590 เหรียญ แนะนำให้นักลงทุนเน้นซื้อขายเก็งกำไรระยะสั้น โดยยังคงต้องระมัดระวังความผันผวนและมีโอกาสที่จะเกิดการขายทำกำไรได้ตลอดเวลา สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 3,500 เหรียญ แนวรับที่ 2 3,480 เหรียญ แนวต้านที่ 1 3,550 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 3,590 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ